บริษัท Great Honor International จำกัดร่วมกับ Nation Channel เสนอรายการคนดีมีสาระ มาทาแอร์อัจฉริยะมาแล้ว งานวิจัยชั้นเยี่ยมฝีมือคนไทย เป็นวิวัฒนาการใหม่แห่งวงการเครื่องปรับอากาศ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเพียงหนึ่งเดียว รวมทุกระบบไว้ในตัวเครื่อง ไม่ต้องเจาะผนังเดินท่อน้ำยาจาก condensing ไม่ต้องต่อท่อน้ำทิ้ง ไม่ต้องเติมน้ำยาในเวลาติดตั้งให้ยุ่งยาก มาทา เติมน้ำยาเต็มด้วยระบบปิดจากโรงงาน จำหน่ายในยุโรปและอเมริกา บัดนี้ถึงเวลาที่คนไทยได้ใช้แอร์ดี มีคุณภาพมาตรฐานสากล มาทา ประหยัดค่าบริการสามารถบำรุงรักษาได้เอง คุ้มค่า สะดวกใช้ ประหยัดไฟ ลมหายใจสะอาด ผลิตโดยบริษัท ซี เอส เอส Metrology จำกัด บริษัท Great Honor International จำกัด จัดจำหน่ายในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว รับผู้จำหน่ายทั่วประเทศ จังหวัดละ หนึ่ง ผู้จำหน่าย สำหรับเจ้าของโครงการ เงื่อนไขพิเศษ ด่วน ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า หก และ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ เบนซ์ทองหล่อ โดยคุณวสันต์โพธิพิมพานนท์ หอแว่น แม่นยำเรื่องสายตา ล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยี
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ รายการ คนดีมีสาระนะครับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีมายังท่านผู้ชม นะครับที่ถือว่าเป็นวันพิเศษ ที่เป็นวันคนวันที่คนไทยเราจะต้องคิดถึงคุณค่า แห่งวันที่มีผู้เสียสละมีผู้กล้า จำนวนมากเลยทีเดียวต้องสูญเสียชีวิตเพื่อประเทศชาติ จะเป็นท่านผู้ใดที่ให้เกียรติรับเชิญมาในรายการวันนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะเชิญเข้ามาสิลูก
โอ้คุณแม่ไม่เจอกันตั้งเกือบเดือนดูสดใสจังเลยค่ะ
นั่นไง
พี่ดูมา ซูเปอร์ ดี เอ็น เอ ด็อกเตอร์ซู
ซีรั่มใสสวยได้ภายใน สิบสี่ วัน
ซีรั่มใสด็อกเตอร์ซูสิบสี่วันสวยว้าว
ทั้งงานพิธีกรทั้งงานเขียนเหนื่อยไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ แต่ก็โชคดีค่ะ ที่ได้รู้จักกับ Super ดี เอ็น เอ ดรซูเซรั่มใสที่สวยได้ใน สิบสี่ วัน ผิวของออยถึงได้ยังคงสวยใสเนียนนุ่ม ถึงแม้ว่างานจะหนักสักแค่ไหนค่ะ
ตลอดระยะเวลาในการเป็นนักวิจัยกว่า สี่สิบ ปี และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวชสำอาง ดิฉันขอยืนยันว่า Super ดี เอ็น เอ ซีรั่มใสชุดนี้ สิบสี่ วันสวยได้ค่ะ และเป็นนวัตกรรมใหม่แห่งเทคโนโลยีด้านความงามจริงๆค่ะ
ข่าวดีของคนไทย Cord Blood Banking ธนาคารเลือดจากสายรกเปิดให้บริการแล้ว ด้วยวิวัฒนาการของการรักษาโรคด้วยเซลล์ต้นกำเนิด จึงเกิดความร่วมมือของคณะแพทย์และนักวิจัย ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ จัดตั้งธนาคารเลือดจากสายรกเพื่อบริการรับฝากเลือดจากสายรกของทารกแรกเกิด ด้วยห้องปฏิบัติการและอุปกรณ์ที่ทันสมัยระดับสากล เพื่อไว้ใช้ในการรักษาโรคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกของคุณ บริษัท Stem Cell for Life จำกัดจัดเตรียมความพร้อมเพื่อคุณภาพชีวิตในอนาคตของลูกน้อย เอส ซี แอล Stem Cell for Life ศูนย์ไบโอเทคปทุมธานี ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สอง สาม หนึ่ง หก ถึง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สอง สาม หนึ่ง หก ถึง สอง ศูนย์ ไอ เอ็น จี เพื่อนที่แสนดี ทุกที่ทั่วโลก Medical Spa อุทยานธรรมชาติกลางกรุง รางวัลซูเปอร์แบรนด์ บี ดี ซี by ดรอรวรรณสุดซอยสุขุมวิท ห้าสิบเก้า ศูนย์ สอง สาม เก้า สอง ห้า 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 โคเมดทางเลือกใหม่ด้านการรักษาตามศาสตร์แห่งการแพทย์แผนจีนผสมผสานกับการแพทย์แผนปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า การรักษาด้วยพลังงานบำบัด นวดกดจุดฝังเข็ม การล้างพิษ การลดและควบคุมน้ำหนัก การชะลอวัย และการให้คำปรึกษาเรื่องสเต็มเซลล์ ให้บริการแก่คนต่างชาติและคนไทยทั่วประเทศ โดยคณะแพทย์เฉพาะทาง Complementary Medicine โคเมด Health is Wealth ชั้น หก โรงพยาบาลปิยเวช ถนนพระราม เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า หก หก สี่ แปด ถึง เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า หก หก สี่ แปด ถึง เก้า บริษัทธาตุของแผ่นดินจำกัด โดยคุณธานินพันประภากิจ บริการผ่าตัดต้อเนื้อและต้อกระจกฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ผู้สนใจติดต่อศูนย์ประสานงาน ตรงข้ามสตาร์บัคกลางซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ศูนย์ สอง สอง หก สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ถึง ห้า ศูนย์ สอง สอง หก สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ถึง ห้า ปริศนาตาฮิติ เป็นน้ำผลไม้บริสุทธิ์เพื่อสุขภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแหล่งวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์ไร้มลภาวะ เป็นพืชที่ขึ้นจากดินภูเขาไฟ ซึ่งอุดมด้วยแร่ธาตุอันสำคัญแห่งหมู่เกาะทะเลใต้ นี่คือหนึ่งในทางเลือกและเป็นทางออกของคนทุกกายจากภายใน ทั้งระบบหัวใจระบบเลือดระบบการย่อยอาหารระบบการขับถ่ายระบบภูมิคุ้มกัน ระบบสืบพันธุ์ระบบประสาทและอีกหลากหลายระบบสำคัญในร่างกายของมนุษย์ ปริศนาตาฮิติอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายสำหรับคุณ เพื่อเหตุผลด้านสุขภาพและชีวิตของคนทั้งโลก ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า ถึง หก ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า ถึง หก และ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า ศูนย์
พ่อแก๊สหมด มีแก๊สในกระเพาะ เคี้ยวแก๊สเอ็กซ์มีตัวยาไซเมทิโคน
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลที่มีชื่อว่าสุภาพบุรุษนักรบใจหินนะครับเพราะว่าเรื่องราวของท่านนั้นน่าสนใจเลยทีเดียวซึ่งวันที่สาม ของเดือนกุมภาพันธ์นั้นก็เป็นวัน ทหารผ่านศึกนะครับท่านคงจะเห็นดอกป๊อปปี้สีแดงคงจะมีความหมายหลายอย่างทีเดียวแท้ที่จริงแล้วเราคิดถึงทหารผู้เสียสละทหารกล้าที่เสียชีวิตหรือทหารที่พิการก็ตามนะครับเราไม่ได้คิดถึงเฉพาะวันนี้เท่านั้นแต่เราคิดถึงเขาทุกวันเสมอๆวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครับท่านพลเอกทสรฐเมืองอ่ำครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านครับขอบคุณนะครับวันนี้กรุณาให้เกียรติแก่รายการ
ครับ
ที่จริงแล้วท่านก็เป็นทหารผ่านศึกท่านหนึ่งเหมือนกัน
ครับเป็นแต่ยังประจำการอยู่แค่นั้นเองครับ
ยังประจำการอยู่นะครับที่จริงแล้วเรื่องของท่านนั้นน่าสนใจมากเราก็คงอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าทหารแต่ละท่านได้มีชีวิตรอดมาได้บางคนเสียชีวิตไปลูกเมียเขาอยู่อย่างไร และทหารที่กำลังยังมีชีวิตอยู่นั้นเนี่ยบางท่านก็พิกลพิการบางท่านก็ยังไม่มีโอกาสอีกจำนวนมากมายใครจะช่วยเขาหางานให้ใครจะช่วยให้เขาได้มีงานทำช่วย ครอบครัวเขาอยู่อย่างไรวันนี้เราจะมาคุยกันแต่รู้จักท่านผู้อำนวยการสักหน่อยก็ดีนะครับท่านเป็นคนพื้นเพ อำเภอไหนจังหวัดไหนครับ
ผมเกิดที่จังหวัดลพบุรีนั่นในค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเลยครับ
โอ้เป็นเรียกว่าในค่ายพระมหากษัตริย์สมัยก่อนเลยนะครับ
ครับครับ
อืมที่นั่นไม่ทราบว่าบิดามารดาก็เป็นทหารอาชีพเลยเหรอครับ
ทางบิดาผมนี่ทหารอาชีพเลยครับก็จบจากเรียนในร้อยเหมือนกันครับ
โอ้ อ๋อจบโรงเรียนนายร้อย
ครับแต่ว่าทางแม่ก็ค้าขายฮะ
อ๋อ
ครับ
เติบโตในลพบุรีมาตลอด
ก็เติบโตในลพบุรีแต่ว่าก็ย้ายไปตามตามพ่อนะพูดง่ายๆก็ย้ายไปเรื่อยครับ
อืม ครับ ครับ
ไปที่อุบลบ้างไปที่อรัญบ้างและจนสุดท้ายก็
อืม ครับ
มาเข้าอยู่ที่กรุงเทพครับ
เรียกง่ายๆว่าภาพของการฝึกทหารเห็นพ่อในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาเห็นทหารแล้วก็ได้ยินเรื่องราวความเจ็บความตายการฝึกหนักนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ฝังอยู่ในสายเลือดเลย
ก็ฝังอยู่ในสายเลือดครับเพราะว่าอยู่กับทหารมาครับ
อืม ครับ
ทหารเลี้ยงครับอย่างเงี้ย
<laughs> เรียกกันง่ายๆว่าชาติเลี้ยง
ครับ
ทหารเลี้ยงชาติเลี้ยงเอาเป็นว่ามีอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านตัดสินใจประกอบอาชีพทหารนะครับนอกเหนือจาก ที่มีครอบครัวเป็นทหารแล้ว
นอกจากครอบครัวเป็นทหารแล้วแต่ผมได้รับการอบรมจาก คุณพ่อของผมเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นทหารเนี่ยคือเป็นด่านแรกที่ออกทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน
ครับ ครับ ครับ
ในเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆนานาเนี่ยหมายถึงว่าถูกลุกลาน
ครับ
เราจะเป็นด่านแรก
อืม
จริงอยู่ครับทุกคนเนี่ยก็ทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเหมือนกันทุกอาชีพใช่ไหมฮะแต่อาชีพทหารนี่เป็นด่านแรก
ครับ อืม
ผมอยากเป็นด่านแรกครับ
อยากเป็นด่านแรกหมายความว่าเรื่องความตายความเจ็บความลำบากเราไม่กลัว
ที่ ครับมัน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 ไม่น่าจะกลัวเลยถ้าเราทำงานเพื่อชาติครับมันฝังใจครับ
ฝังใจ นั่นถ้า ถ้า ดังนั้นทำให้ผมเข้าใจว่าคนที่มีอาชีพทหารไม่ว่าจะนักเรียนนายสิบหรือว่าจะเป็นทหารนายร้อยหรือจะเป็นท่านใดก็ตามถ้าขึ้นชื่อว่าทหารแล้วเนี่ยเขาย่อมจะรู้อยู่แก่ใจว่าพร้อมจะตายเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินได้ทุกเมื่อจะพูดผิดหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยครับ
ครับ
ครับ
ดังนั้นทหารจึงไม่ได้ฝึกมา ไม่ได้โรงเรียนทหารไม่ได้สร้างทหารมาเพื่อให้ไปทำธุรกิจ สร้างทหารมาเพื่อเป็นทหาร
เพื่อเป็นทหารครับ
ครับ ดังนั้นจึงเป็นทหารอาชีพนะครับ รับราชการครั้งแรก
ผมรับราชการครั้งแรกที่กรมผสมที่หก
ครับ
กองกองกองพันฐานราบที่สองครับที่
เป็นว่าที่ร้อยตรี
ครับที่อุบลราชธานีครับ
อ๋ออยู่อุบลนะครับ
ครับผมครับ
เป็นว่าที่ร้อยตรี
ครับ
แล้วก็ จากร้อยตรีถึงร้อยเอกอยู่ที่เดิมหรือว่าย้ายไปกี่ค่ายครับ
เอ่อพอผมเป็นร้อยโทนี่ก็
ครับ
ย้ายมาอยู่ที่ศูนย์สงครามพิเศษ
อืม
ชื่อกองพันส่งทางอากาศที่หนึ่งนะครับ
อ๋อครับ ก็มาฝึกรบพิเศษที่นั่นด้วย
ครับผม
ครับ ร้อยโท
ครับแล้วก็ฝึกเรียนล่าสังหารเรียนอะไรไปเรื่อยเนี่ยครับ
อ๋อ เรียนล่าสังหารนี่ก็ถือว่าเด็ดขาดอยู่แล้วตรงนั้น ทีนี้ถามนิดหนึ่งว่าช่วงท่านเป็นร้อยเอกเนี่ยได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการปฏิบัติภารกิจที่ไหนครับ
ครั้งสุดท้ายเนี่ยนะ
ครับ
ได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติภารกิจที่ปราบปรามผู้ก่อการร้ายที่เขาคอครับ
เขาค้อยุคนั้นคอมมิวนิสต์หนักมาก
ครับที่เขาค้อเพชรบูรณ์เนี่ยนะฮะ
ครับ ก่อนที่เขาจะส่งท่านไปเนี่ย มีเพื่อนทหารเนี่ยเสียชีวิตเยอะไหมครับที่นั่น
โอ้เขาค้อนี่เยอะนะครับเป็นเป็นเป็นพันนะครับ
คนไทยฆ่ากันเอง
ก็
ไม่แน่ใจฮะ
คงคงไม่แน่ใจก็มีต่างชาติด้วยแหละครับ
อ๋อต่างชาติส่งมารบที่นั่นด้วย
ครับก็มีครับที่เป็นหัวหน้าเป็นอะไรครับ
เหตุผลที่สูญเสียชีวิตที่นั่นเยอะเนื่องจากสภาพภูมิประเทศหรือว่าอย่างไรครับท่าน
สภาพสภาพภูมิประเทศนี่สำคัญนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเป็นป่ารกทึบนะฮะ
ครับ
ก็เราจะได้เห็นเห็นได้ว่าครั้งหลังสุดที่เราไปยึดได้อะไรพวกนี้โอ้เป็นแหล่งที่สมบูรณ์ที่สุดครับแต่ว่าข้างบนนี่เป็นป่ารกทึบซึ่งทางตรวจการไม่เห็นนะครับ
ครับ อืม ครับ หมายความว่าทางอากาศยานเนี่ยมองลงมาไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นครับ
ครับ ตรงนั้นเองเป็นเหตุการณ์ที่ท่านมีความคิดวิตกกังวลไหมครับว่างานนี้เราเจอศึกหนักแน่
อ๋อคือคือทราบอยู่แล้วฮะ
ทราบอยู่แล้ว
ว่าออกทำงานเที่ยวนี้จะต้องมีการปะทะจะต้องมีการสูญเสีย
ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดหรืออะไรยังไง สันนิษฐานหรือว่าเฉลียวอยู่ในใจหรือเปล่าฮะ
เราเราเราคิดอยู่แล้วครับเพราะว่าการทำงานทุกครั้งเนี่ยฮะ
ครับ อืม
เราเราไม่ประมาทแต่ว่าเราก็
ครับ
คือว่าเราเรามีประสบการณ์ฮะ
อืม
คือไปเรา ได้ศพข้าศึกบ้าง
ครับ
เราเสียบ้างอะไร
อืม
มันมันมีอยู่ตลอดนะครับที่ผมเคยทำมา
เกิดการครับเกิดการปะทะกันเนี่ยมีการสูญเสียนี่เห็นลูกน้องตายต่อหน้าต่อตามีมั้ยไหมครับ
เห็นครับ
เห็นเลย
เห็นยิงข้าศึกล้มต่อหน้าต่อตา
ยิงข้าศึกเหมือนกัน
ครับแล้วก็ลูกน้องก็ถูกยิงล้มต่อหน้าต่อตาถูกระเบิดล้มต่อหน้าต่อตา
ครับ เห็นเห็นเห็นเลยขนาดนั้น
เห็นเห็นครับเห็น
ครับ แล้ว เหตุการณ์ที่ลูกน้องตายก่อนเนี่ย ทิ้งช่วงกันเป็นวันเป็นชั่วโมงหรือว่าในขณะนั้นนะครับ
ครั้งสุดท้ายนี่พร้อมกันครับ
พร้อมกันเลย
ครับถูกกับระเบิดครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็มี
ทุบกับระเบิด อืม
พลเอกพิจิตร กลัวนี้ตอนนั้นเป็นพันเอกนะครับก็ไปด้วย
ครับ ครับ
พันโทเจริญทองนิ่มซึ่งเป็นผู้พันผมก็ไปด้วยไปไปในฐานะเป็นผู้บังคับการควบคุมเลยฮะ
ครับ อืม ครับ อืม
ไปก็ผู้พันก็เสียนะครับ
ครับ ผู้พันเสียเหลือแต่ผู้กอง
ครับ
ท่านเป็นผู้กองใช่ไหมครับตอนนั้น
ผมตอนนั้นเป็นผู้กองร้อยครับ
อ๋อครับ ร้อยโท
ก็เหลือแต่ผมแต่ว่าขาขาด
อ๋อ
ครับแต่ว่ามี
ท่านขาขาด
ครับ
ขณะที่ท่านขาขาดตรงนั้นเนี่ย มีคนเสียชีวิตในขณะนั้นที่ท่านขาขาดในกี่คนครับ
สองคนครับ
สองคน
ครับผมครับ
ทำใจยากเหมือนกันนะ
ก็แหมครับก็ก็ต้องทำใจได้แหละครับเพราะว่าต้องต้องยอมรับว่ามันจะต้องมีการสูญเสีย
ครับ เท่าที่เมื่อขาขาดได้รับการช่วยเหลือไว้ทัน แล้วก็หลังจากนั้นได้ถูกนำส่งทางหอใช่ไหมครับ
เดิมส่งตอนแรกส่งทางรถก่อนครับมาที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะครับ
อ๋อ ขาขาดทันทีเลยหรือว่ามาตัดที่โรงพยาบาลครับท่าน
เอ่อก็รุ่งริ่งนะฮะ
รุ่งริ่งคือใช้ไม่ได้แล้ว
ครับคงใช้ไม่ได้แล้วเพราะหมดความรู้สึกนะไม่ไม่ใช่ผมหมดความรู้สึกนั่นคือขาผมเนี่ยหมดความรู้สึก
ครับ อืม ครับ รับอ่าครับอย่างอื่นนี้ตอนนั้นก็คงจะนึกไม่ถึงนะครับ
เราคงนึกไม่ถึงครับตอนนั้น
ฮะ เมื่อขาขาดรุ่งริ่งนี่เขายกมา
ครับก็
รีบส่งครับ
ก็ส่งไปที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ฮะ
ครับ โรงพยาบาลเพชรบูรณ์
ก็ ตัดขาที่แรกที่นั่นไงครับ
อ๋อตัดขาเลย
พอฟื้น พอฟื้นขึ้นมาก็ขาหายไปแล้วครับ
ไม่มีขาแล้ว ใจหายไหมครับ
ก็มีก็หมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
ถ้าพูดถึงว่าเสียใจเนี่ย
อืม
เราทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินสักวันเราอาจจะโดนเราทำใจได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่มันว้าวุ่นแค่นั้นเองว่าเอ๊ะแล้วต่อไปเรา
ครับ อืมจะอยู่ยังไงจะทำยังไงแต่งงานแล้วยังครับตอนนั้น
เราจะทำอะไร ตอนนั้นแต่งงานแล้วครับ
แต่งงานแล้วมีลูกหรือยังครับ
ตอนนั้นยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเพิ่งแต่งงานด้วย
เพิ่งแต่งงานผมแต่งงานได้หกเดือนแต่ว่าหกเดือนนี้ผมอยู่ในสนามตลอด
อ๋อ
ไปแต่งแล้วก็กลับมาอยู่ในสนามครับ
อ๋อ ภริยาเป็นทหารด้วยไหมครับ
เป็นทหารครับ
อ๋อก็เลยเข้าใจเป็น
ครับเป็นทหารเรือเข้าใจครับ
อ๋อเป็นทหารเรือ
แล้วก็เป็นอาจารย์โรงเรียนเตรียมทหารด้วยในขณะนั้นเข้าใจครับ
อ๋อ ถึงเมื่อท่านทราบตรงนั้นได้เห็นน้ำตาของภรรยาไหมครับ
ภรรยาได้แต่พูดนะบอกว่าดีแล้วจะได้อยู่ด้วยกัน
อ๋อ
คือก็ให้กำลังใจฮะ
นี่ภรรยาที่เป็นทหารสามารถพูดอย่างนี้ด้วยกันได้แต่ถ้าไม่ใช่ทหารที่ยากที่จะเข้าใจนะคงจะร้องไห้เสียใจ
ก็ก็ก็มีฮะที่ทั้ง
อืมแต่ความเป็นทหาร
ครับ
สอนให้คนเข้มแข็ง ท่านได้รับการ โอนย้ายมารักษาตัวต่อที่กรุงเทพไหมครับ
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎครับ
พระมงกุฎนั้นเท่าที่เรียกว่าใจหดหู่เหมือนกันถึงแม้ยังสู้แต่ก็มีความหดหู่ในความเป็นมนุษย์
ครับ ครับก็
เกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับที่ทราบว่าช่วงห้านาทีก่อนหน้านั้นเหมือนกับมีหยาดน้ำทิพย์จากฟ้าเบื้องบนมาฉโลมใจ
คือผมก็ เหมือนกับเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งนะครับเมื่อบาดเจ็บ
ครับ
แล้วก็มาพักรักษาตัวที่พระมงกุฎเกล้า
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับ
ครับ ครับ
เสด็จมาเยี่ยมนะฮะ
ครับ
ผมก็กราบบังคมทูลท่าน
ครับ
บอกว่าผมเนี่ยคงจะทำงานในอาชีพทหารที่ผมถนัดเนี่ยเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินผมคงจะทำไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่า ท่านมีพระราชดำรัสครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านชี้มาที่สมองผมบอกต่อไปนี้ใช้สมองทำงานสิ
โอ้
อันนี้ครับเหมือน เหมือนฟ้า
เหมือนแรงที่หายไปเนี่ยกลับมาหมดขาที่ไม่มีเหมือนขากลับมาใหม่อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ ครับฟ้าประทานครับอันนี้ครับทำให้ผมเนี่ย
อืมฟ้าประทาน
มีแรงที่ว่าผมจะต้องทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินต่อไป
อืม ครับ
ถึงจะไม่มีขา
ครับ
แต่ว่าใช้สมองทำงานก็ทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินได้ครับ
ครับ เมื่อตอนที่ ห้านาทีก่อนที่ท่านจะทราบเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านนั้นทรงเสด็จใช่ไหมครับ
ครับ
ห้านาทีก่อนล่วงหน้าเสด็จมาแล้วถามย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านได้กราบบังคมทูลในขณะที่นอนอยู่บอกว่าคงจะไม่สามารถรับใช้ประเทศชาติได้อีกต่อไปอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับคงจะไม่สามารถรับใช้ประเทศชาติในงานที่ตัวเองถนัด
อืม
ที่เราได้ร่ำเรียนมาเนี่ยคงจะทำไม่ได้อีกแล้ว
ครับ แล้วพระองค์ท่านก็ยื่นพระหัตถ์ของพระองค์หรือว่า
ก็สิ ท่านยื่นผ่านของพระองค์เนี่ย
ใช้พระหัตถ์ แตะที่ศีรษะ
แตะที่ศีรษะผม
แล้วท่าน
แล้วท่านก็บอกว่าใช้
มี ครับ
สมองทำงานสิ
ใช้สมองทำงานสิ
ครับ
อืม เสียงนี้ยังดังกึกก้องอยู่ในหัวใจไหมครับ
โอ้ผมจำได้ตลอดชีวิตเนี่ยครับ
อืมใช้สมองทำงานสิ
ไม่มี ครับ
ครั้งนั้นเนี่ยไม่มีแรง
ก็นี่
วิตก ขาก็ไม่มี
ครับ
แต่โดย โดยพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนั้นเนี่ยใช้สมองทำงานสิ
ครับ
มีแรงกลับมาเหมือนมีขามากกว่าเดิม
โอ้กำลังใจเนี่ย ครับกำลังใจนี่มีขึ้นแบบ บอกไม่ถูกนะครับคือมีกำลังใจที่ว่าจะต้องทำงานต่อไป
ครับ ครับ
ครับต้องไม่มีความหมดกำลังใจ
ครับ
ต้องสู้
แล้วคุณพ่อว่ายังไงครับตอนนั้น
คุณพ่อผมเนี่ยนะครับท่านเป็นทหารเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ท่านก็เพียงแต่ว่าถ้ามาเจอผมท่านก็บอกโอ้
อืม
ก็เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินไม่ตายก็
อืม
สามารถที่จะอยู่ต่อไป
อืม
ได้ลูก
ตอนนั้นท่านมียศเป็นอะไรนะครับ
ขณะนั้นคุณพ่อผมมียศเป็นพลตรีครับ
เป็นพลตรีแล้ว
ครับเป็นพลตรี
แล้วมาเห็นลูกขาขาดบอกไม่เป็นไรลูก
ครับไม่เป็นไรลูก
ทหารก็เข้มแข็งทั้งครอบครัวแบบนี้นะครับ
ครับ
จากวันนั้นเองที่ทำให้ท่านมีขวัญมีกำลังใจมีพลัง มีสติปัญญาเนี่ยอย่างทวีคูณขึ้นโดยที่พระองค์ท่านได้พระกรุณาเช่นนั้นนะครับ ทำให้ท่านรับราชการต่อจากยศร้อยโท
จากร้อยเอกครับ
ร้อยเอก
ครับ
แล้วก็มาจนถึงพลเอกณเวลานี้นะครับ
ครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
ครับ
เข้าใจและเห็นใจ เพื่อนทหาร ที่สูญเสียไปและเหลือครอบครัวเขาอยู่และเพื่อนทหารที่กำลังพิกลพิการอยู่อย่างนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับในระหว่างที่ผมรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับผมก็เห็นครับว่าทหารเนี่ยทั้งบาดเจ็บแล้วก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ครับ
เราเข้าใจครับชีวิตทหารเนี่ยคือในระหว่างที่เขารับราชการอยู่เนี่ยเขาก็มีแรงกายมีแรงใจที่จะทำงานเพื่อดูแลครอบครัวด้วยเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินด้วย
ครับ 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 ครับ
เมื่อเขาบาดเจ็บมาพิการทุพพลภาพบางโดยเฉพาะทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยครับ
ครับ
บางคนเขาทำไร่ทำนาเขาก็ไม่สามารถจะกลับไปทำไร่ทำนาได้
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
นี่ครับเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจบ้างซึ่งเราจะต้อง
ครับ
คิดที่จะช่วยเหลือผมนี่คิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะช่วยเหลือทหารผ่านศึกพวกนี้
ครับ ครับ
ได้อย่างไรครับ
อย่างไรครับเหตุการณ์ทางภาคใต้ก็ทำให้ทหารเจ็บทหารตายทหารพิการเยอะไหมครับ
ครับ โอ้เยอะครับบาดเจ็บตอนนี้เฉพาะทหารนะครับก็
ครับ
เกือบพันคนนะครับ
เกือบพันคนแล้ว
ครับทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยครับ
อืมบางคนต้องเลี้ยงพ่อแม่บางคนลูกเมียกำลังเรียนหนังสือ
เนี่ยครับ ครับ
เอ่อถามจริงๆนะครับถามแบบชนิดที่เรียกกันง่ายๆว่า การดูแลของทางราชการทั้งด้านงบประมาณด้านแรงต่างเหล่านี้ทั่วถึงดีไหมครับ
ถ้าพูดถึงทางด้านงบประมาณที่ผมเป็นผู้เป็นผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ถ้าพูดตรงๆก็ไม่ค่อยจะพอครับ
ไม่ค่อยจะพอ
ไม่ค่อยจะพอแต่ว่าเราต้อง คิดว่าอะไรเป็นความเร่งด่วนลำดับแรกและลำดับสุดท้ายครับ
ครับอืม ครับ
ลำดับความเร่งด่วนก็คือทหารผ่านศึกที่
ครับ
เสียชีวิตในสนามครอบครัวเขา
ครับ
ทหารผ่านศึกที่พิการทุพพลภาพช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ครับ ครับ
ทหารผ่านศึกที่ ไม่พิการทุพพลภาพแต่ว่าเมื่อเขามาเป็นพลทหารเนี่ยนะครับเขาเสียโอกาสไปสองปี
อืม ครับ อืม
เมื่อเขาปลดประจำการออกไปเนี่ยเขาไม่มีงานทำหรือไม่ก็อีกประเด็นหนึ่งทหารผ่านศึกที่แก่ตัวลงไป
ครับ อืมครับ
บางคนไม่มีลูก
อืม
ไม่มีใครดูแล
ครับ
อันนี้ครับเราต้องช่วยเหลือเป็นความเร่งด่วนไงครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าช่วยเหลือทุกคนบางคนก็ประสบความสำเร็จในชีวิต
ครับ
เราก็คงจะไม่พอแล้วครับ
อืม ไม่พอ
ครับ
มีไหมครับนายทหารบางคนที่เป็นนายทหารสัญญาบัตรชั้นผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็ทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ช่วยเหลืออาจจะด้านการเงินแรงต่างเหล่านั้นแต่ว่าถูกปฏิเสธแต่กลับได้บริจาคมอบเงินช่วยเหลือกลับมาอีกนี่มีไหมครับ
อ๋อมีครับมีครับมีหลายท่านเลยฮะ
มีนะครับมี อืม
คือคือท่านก็เห็นใจโดยเพราะท่านเป็นทหารเก่าอย่างเงี้ยบางทีท่านเกษียณไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
เราก็ถามว่าเอ๊ะทำไมท่านไม่มาขอการรับการสงเคราะห์บ้าง
ครับ
ท่านบอกว่า ท่านสบายแล้ว
สบายแล้ว
ช่วยเหลือคนที่เขา
ครับ
มีความลำบากยากไร้ดีกว่าครับ
ครับ ครับท่านเป็นผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ห้าปีนะครับซึ่งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนี้ก่อตั้งมาก็หนึ่งปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดครับ
ก็ห้าสิบกว่าปี
ครับเกือบหกสิบแล้วนะ
ห้าปีที่ท่านเห็นเนี่ยณเวลานี้เนี่ยในใจจริงๆท่านอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมได้รู้อะไรบ้างทำกิจกรรมอะไรบ้างและถ้าพี่น้องประชาชนที่ชมอยู่เนี่ยอยากจะมีส่วนจะให้กำลังใจหรือร่วมกิจกรรมกับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่เป็นเรื่องเร่งด่วนและก็สำคัญ มีอะไรบ้างครับ
ครับก็ในประเด็นแรกเนี่ยผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าทหารผ่านศึกเนี่ยคือผู้ที่ยอมสละเลือดเนื้อและชีวิต
ครับ ครับ
เพื่อปกปักรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติ
ครับ
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ครับ
ครับในขณะที่ออกสนามเนี่ยบางคนเสียชีวิตครอบครัวลำบาก
ครับ อืม
บางคนพิการทุพพลภาพ
ครับ
บางคนเมื่อปลดประจำการก็ยากไร้ไม่มีงานทำครับ
ครับ ครับ
สิ่งคืออยากที่จะให้ประชาชนเนี่ยนะคนไทยด้วยกันเห็นใจครับเห็นใจในความ
ครับ
ในความทุกข์ยากของทหารผ่านศึกบางหมายถึงว่าจำนวนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยครับ
อืม
ช่วยเหลือให้เขาเนี่ยได้มีงานทำโดยเฉพาะทาง
อ๋อ
ภาครัฐเอกชนบริษัทห้างร้านอะไรนะครับถ้าช่วยเหลือให้เขาได้มีงานทำตามขีดความสามารถของเขา
อืม ครับ อืมอืม
เพราะบางคนเนี่ย ก็เก่งคอมพิวเตอร์ใช่ไหมถึงจะขาขาดข้างหนึ่งสองข้างก็ตามอะไรพวกนี้
ครับครับ อืมครับ
บางคนก็ยังสามารถที่จะนั่ง เป็นโอเปอเรเตอร์ได้ได้บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะก็ช่วยเหลือเขาเถอะครับ
ครับ อืม ครับ
ครับอย่างน้อยสุดก็ให้เขาให้เขาได้มีงานทำช่วยเหลือครอบครัว
ครับ ครับ
และอีกประการหนึ่งทางทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกเนี่ยครับ
ครับ
เขาก็มีอาชีพบางคนก็มีอาชีพทางด้านอะไรฮะหมายถึงว่าทางด้าน ทำดอกไม้ทางด้านทำเครื่องประดับอะไรต่างๆ
เครื่องหัตถกรรม
ครับต่างๆนานาเนี่ยครับหรือว่ามีอาชีพในการทำ
ครับ ครับ
น้ำพริกบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับก็
ครับ
อยากจะให้ช่วยเหลือซื้อสินค้าของเขาอย่างน้อยสุดก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีเกียรติ
อ๋อ ครับ อืม หมายความว่าของที่แทนที่จะไปซื้ออยู่ตามตลาดโดยทั่วไปมันก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่ถ้าใครอยู่ใกล้องค์กรขององค์การทหาร
ครับ
ผ่านศึกเนี่ยนะครับ ก็สามารถไปช่วยอุดหนุนได้
ครับไปช่วยอุดหนุนได้ก็ของก็มีขายทั่วไปหรือว่ามีขายที่ร้านที่หน้าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
อืม ครับ ในส่วนภูมิภาคล่ะครับ
ในส่วนภูมิภาคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานที่เป็นบ้านของเขาเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ครับ
เป็นบ้านของเขาเองบ้าง
เป็นบ้านของเขาเองบ้างหรืออยู่ในนิคม
ขอให้รู้เถอะว่าถ้าที่ไหนที่มีครอบครัวของทหารผ่านศึกอยู่
ครับ
แล้วเขาทำข้าวปลาอาหารสิ่งของอะไรต่างๆเหล่านี้ ถึงแม้ว่าไม่ได้ไม่ใช่เป็นในนามขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ก็ให้ช่วยอุดหนุน
เพราะถ้าช่วยอุดหนุนจะเป็นเป็นเป็นพระคุณเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยสุดก็
อืม ครับอืม ครับ
ทำให้เขาเนี่ยมีกำลังใจ
ครับ
ครับที่จะทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินต่อไปอีก
ครับเพราะเท่าที่ทราบมาเนี่ย
ครับ
ทหารบางคนพิการไปเลย แล้วก็เป็นหัวหลักเป็นบุคคลหลักสำคัญของครอบครัวในการเลี้ยงดูครอบครัว
ครับ ครับ
พอตัวเองต้องล้มป่วยพิการขึ้นมาเนี่ย สภาพจิตใจก็แย่อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนกับบางทีพูดกันจริงๆเลยเหมือนกับสังคมเนี่ย ทอดทิ้งจริงๆเลย
ครับเนี่ยเห็นใจเขาเถอะครับ
นะครับ อืม พูดกันง่ายๆว่ากว่าจะคิดถึงเขาสักครั้งหนึ่งแค่เห็นดอกกระดอกดอกป๊อปปี้สีแดง
ครับ
อยากให้เป็นยังไงครับ อยากให้คนไทยมีความคิดมีหัวใจยังไงบ้างนอกเหนือจากวันทหารผ่านศึกวันที่สามเนี่ย
ก็หมายก็ลองลองดูปัจจุบันนี้ก็สถานการณ์ทางใต้เนี่ยก็เห็นอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
คือ ถ้ามีเหตุการณ์มีศึกเหนือเสือใต้นี่ ทหารต้องออกไปก่อนใครแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะทหารผ่านศึกก็คือพลเรือนตำรวจทหารนะครับที่ทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นใจเขาเถอะครับ
ครับ
แล้วก็ ให้โอกาสเขาเถอะครับหมายถึงว่าถ้าเขาปลดประจำการมาหรือเขา
ครับ
ร่างกายพิการนะฮะหรือว่า เขายากไร้เนี่ยครับก็อยากที่จะให้เห็นใจเขาช่วยเขาเถอะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
อย่างน้อยสุดก็ยกย่องเขาสักหน่อยนะครับเพื่อให้เขามีกำลังใจครับ
ครับ ทีนี้ท่านครับถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย อยากที่จะบางคนอยู่ห่างไกล แต่ว่าไม่สามารถมาได้ แล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมในการบริจาคอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยยังมีบัญชีของธนาคารคือบริจาคมาเป็นเงินยังไงก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับก็ ก็ถ้าถ้าจะช่วยบริจาคเนี่ยก็เป็นพระคุณนะฮะคือก็บริจาคได้ที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกถ้าต่างจังหวัดก็ตามเขตเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบสามเขต
ครับ ครับ
ทั่วประเทศครับ
ครับ นั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมที่อาจจะมีส่วนในการบริจาคเงินหรือว่าปัจจัยที่ท่านมีให้มีใจให้มาไม่ได้เนี่ยก็ที่ธนาคารทหารไทย สาขา โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ ตามที่แสดงให้เห็นอยู่ทางหน้าจอนะครับ หมายเลข ศูนย์ สาม แปด ขีดสอง ขีดสอง หนึ่ง สอง แปด แปด สี่ นะครับ หรือสอบถามโดยตรงได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด จะมาเยี่ยมชมกิจการขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็ได้ใช่ไหมครับ
โอ้ได้เลยครับยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
ได้เลย ครับ
ใครก็ได้ครับจะมาเป็นบุคคลหรือมาเป็นคณะนี่เราเราเรารับได้ครับ
ครับ ยินดีต้อนรับเลย
ยินดีต้อนรับครับ
นะครับ
ครับไปดูทั้งที่
ก็ ครับ
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกดูทั้งที่โรงพยาบาล
ครับ
ถ้าไปที่โรงพยาบาลนี่จะเห็นทหารผ่านศึกเนี่ย
ครับ
ร้อยกว่ารายนะครับปัจจุบันเนี่ยครับคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็มีพระราชดำรัสไว้ว่า
อืม ครับ ครับ
ถ้าทหารผ่านศึกพิการทุพพลภาพเนี่ยครับถ้ากลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้ามีปัญหาทางครอบครัว
ครับ
เพราะว่าบางคนก็มีปัญหาแน่นอนเพราะเคยเลี้ยงดูครอบครัวต้องกลับไปให้ครอบครัวเลี้ยงดู
ครับ
ถ้าอยู่ไม่ได้หรือว่าไม่สบายก็ให้กลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกตลอดชีวิต
ครับ ครับ
ตอนนี้มีร้อยกว่ารายแล้วนะครับครับ
ร้อยกว่าราย ครับ ท่านครับในช่วงสุดท้ายของรายการเนี่ย สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้สอนไว้ในใจเสมอ นะครับ แล้วยึดถืออยู่เสมอ ท่านยังจำได้ดีใช่ไหมครับอยากจะให้ลองท่าน
จำได้ครับ
ลองทบทวนดูเพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมด้วย แล้วก็ฝากให้ท่านให้ข้อคิดแก่ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ ประเด็นมากประเด็นแรกเนี่ยครับ ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สอง ต้องมีความรักความจริงใจความซื่อสัตย์ต่อผู้บัญชาผู้ใต้บัญชาและผู้ร่วมงาน ประเด็นที่สามคือ ยอม ยอมเสียเปรียบเล็กน้อยและไม่เอาเปรียบใคร ครับอันอันนี้สำคัญครับแล้วก็
ครับ
ประเด็นสุดท้ายคือ เสียใจได้แต่ไม่เสียอนาคต
เสียใจได้แต่ไม่เสียอนาคต
ครับ
ครับท่านครับท่านมีครอบครัวมีลูกชายหนึ่งคน
ครับเป็นทหารครับร้อยเอกครับ
ตอนเป็นทหารด้วย เป็นร้อยเอกตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่ต่างประเทศ
ครับเดิมก็อยู่รอสิบเอ็ดพันหนึ่ง
อ๋อรอสิบเอ็ดพันหนึ่ง
ครับ
ภรรยาท่านเป็นทหารชื่อท่าน
เป็นทหารพลเรือตรีหญิงสุริพรเมืองอ่ำครับ
พลเรือตรีหญิงสุริพร
พลเรือตรีครับ
เมืองอ่ำยังคงรับราชการ
ครับผม ก็ยังคงรับราชการอยู่ครับตอนนี้ครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี้ก็คือเรื่องราวกว่าจะมาถึงวันที่เราเห็นว่าวันทหารผ่านศึกนั้นเนี่ยเป็นวันที่มีความหมายประการใด ก็หมายถึงชีวิตของทหารทุกคนแล้วก็หมายถึงแผ่นดินสยามแผ่นดินไทยของเราที่มีทหารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นได้ใช้เลือดเนื้อและชีวิตปกปักรักษาดูแล นี่ก็คือสิ่งที่เราคนไทยต้องตระหนักอยู่เสมอๆนะครับรายการคนดีมีสาระต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกคือท่านพลเอกทศรถเมืองอ่ำวันหน้าเราก็คงจะมีโอกาสมาพูดคุยกันอีกวันนี้ต้องกราบลาไปก่อนขอบคุณครับท่านครับสวัสดีครับครับลาเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ